สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาขอเลขศาลเจ้าพ่อเสือกันนะครับ ทุกคน อ่ะโอเค ทุกคนครับนะครับ เรามาสถานที่ตรงนี้นะครับ อีกครั้งนะครับ เพราะว่าให้โชคของเรามาแล้วนะครับ ถึง 5 งวดเลยนะครับ ปีที่แล้วนะครับที่ใครถูกนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ปีที่แล้วผมรู้สึกว่า 591 3 ตัวตรงเลยนะครับ สมาชิกคนที่ติดตามนะครับ มีโชคมีลาภกับศาลเจ้าพ่อเสือเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับปีที่แล้วนะครับ วันนี้อาจารย์นะครับขอมาขอโชคขอลาภครับ ทุกคนครับนะครับ ตั้งจิตตั้งใจนะครับ อธิษฐานพรไปพร้อมกับอาจารย์ครับ สาธุสาธุสาธุนะครับศาลเจ้าพ่อเสือผู้ศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าพ่อเสือผู้มีฤทธิ์วันนี้ข้าพเจ้าอาจารย์ศักดิ์เลขปลดหนี้นะครับ จะมาขอโชคขอลาภนะครับของขนมไทยวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับนะขอให้ศาลเจ้าพ่อเสือดลจิตดลใจนะครับ ให้ข้าพเจ้านะครับจับเลขธูปมาเลยนะ 3 ตัวตรง 2 ตัวตรง ให้สมาชิกคนที่ติดตาม อาจารย์ศักดิ์เลขปลดหนี้ให้ถูกหวยให้ร่ำรวยให้หมดหนี้นะศาลเจ้าพ่อเสือนะดลจิตดลใจนะครับ ทุกคนครับอันนี้เลขธูปนะครับที่อาจารย์จุดนะครับ อันนี้คือเลขธูปที่อาจารย์จุดเราไม่รู้ครับว่าเลขธูปดอกนี้นะครับ จะเป็นเลขอะไรนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าจะออกแน่นอน 9 ทุกคน9ไหมเฮ้ย9ว่ะ9มาแล้วทุกคน9อะไรดีทุกคน9อะไรดี เฮ้ย95 95 95 59อะไรทุกคน59อะไร ทุกคนครับวันนี้นะครับอาจารย์มาขอเลขนะครับกับศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ หลายคนนะครับอาจจะจำได้นะครับ เพราะว่าอาจารย์มาขอที่นี่ครับทีไรนะครับถูก 3 ตัวตรงนะครับ เกือบทุกครั้งเลย ปีที่แล้วนะครับจำได้เลยนะครับ ที่ถูก 3 ตัวตรงคือ 591 หลายคนนะครับได้มีโชคได้มีลาภนะครับ ได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับกับศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ เยอะแยะเลยครับ ปีนี้นะครับอาจารย์มาขอศาลเจ้าพ่อเสือใหม่นะครับ อาจารย์มั่นใจครับว่าเลขธูปกับเลขปิงปองนะครับกับศาลเจ้าพ่อเสือจะเข้าในงวดนี้อีกอย่างแน่นอนครับใครเป็นคนใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดแนวทางดีๆกับอาจารย์ศักดิ์เลขปลดหนี้นะครับอาจารย์จะสรุปแนวทางไว้ตรงนี้นะครับ วันนี้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับ ขอทุกท่านนะครับ นอนหลับฝันดี โชคดี ไม่มีหนี้ครับคุณมาครับสวัสดีครับ
โปรดระวังสัญญาณเตือนโรคร้ายเมื่อถึงวัยอ่อนแอ นอนไม่หลับ ปัสสาวะบ่อย ถ่ายหนักยาก อารมณ์แปรปรวน เวียนศีรษะ เหนื่อยง่าย ใจสั่น แน่นหน้าอก นำพาท่านไปสู่โรคร้ายในวัยชรา ทั้งหัวใจ เบาหวาน ความดัน มะเร็ง อัลไซเมอร์ ซึมเศร้า ป้องกันและบรรเทาได้ด้วยเบต้ากลูพลัส 10 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชงดื่มรสเบอร์รี่แสนอร่อย รวมสารสกัดพรีเมียมเหมาะกับผู้ที่อยากดูแลสุขภาพให้ครบจบในหนึ่งซอง มีไฟเบอร์จากธรรมชาติ ดูดซับสารพิษ ลดการติดเชื้อในทางเดินอาหาร ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ ขับถ่ายได้ง่าย สบายท้อง และยังเพิ่มเม็ดเลือดขาว กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงเกิดโรคเรื้อรัง อย่างเบาหวาน หัวใจ และหลอดเลือด มีสารสกัดที่กระตุ้นระบบเผาผลาญอาหาร burn แคลอรี่ สลายไขมันอย่างปลอดภัย ใจไม่สั่น เพิ่มประสิทธิภาพระบบไหลเวียนเลือด และมี sea buckthorn ที่มีวิตามินซีมากกว่ากินส้มถึง 15 เท่า ผสานคุณค่าจากวิตามินอ e, ีช่วยฟื้นฟูผิว ชะลอความแก่ ขาวใส ลดริ้วรอย ดูแลร่างกายให้ครบทุกระบบปิดจบทุกปัญหาโรคร้ายด้วยเบต้ากลูพลัส 10 ชงดื่มง่าย อร่อย ประโยชน์ล้นซอง
เบต้ากลูพลัสเทนเพราะสุขภาพที่ดีต้องมาจากภายในสู่ภายนอก สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เพจพันนารา Line @pannara6395 หรือโทร 056 251 159